จงไว้จักสิบจักเช้ากับพ่อเมื่อคู่น่ะ เยี่ยมเยี่ยมปิ้งกบให้กินเด้อ
ครับ ครับปู่
เฮือมเบาเด้อ
ครับ
เอาที่มันแสบๆเด้อปิ้งกบ
ครับปู่
ปิ้งไหนก็ปิ้งไรปิ้งพ่อแสบให้คันปิ้งไรมันเหลือหือหมูหือหมา ว่าพ่อจะเบามันบ่ม่วนอ้าวภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะ เยี่ยมปิ้งให้พ่อจักโตดีเนาะคันปิ้งไรลูกหลานก็ ก็สิกินเยอะกินปูนั่นแหละว่าซั่นว่า ปิ้งให้จักโตเนาะเยี่ยม เอาก็คือ เยี่ยมปิ้งพิเศษให้พ่อไป
ครับปู่
หูจักว่าสิปิ้งเท่าไหร่
เท่าใดครับ
90ตัวป๊าดขนาดบ่หลายหรือว่าซั่น
90 ตัว
เก้าคือบ่ได้สิพ่อเอามันสิได้จังได๋เก้าคือบ้านเมืองได้พาคือเก้าคือ ถ้า90นั่นล่ะเยี่ยม
ครับปู่
เยี่ยมปิ้งบ่ไหวมันบ่
ไหวครับ
เตือนบ้านเตือนเมืองมาเฮ็ดซอยกันตัว90ตัว
ครับปู่
กบ90กบ90ตัว ให้นาคน้อยปืนซอยอีนางรัญญาพุ่นน่ะบ่มีเวียกน่ะปืนทำไมซอยกันทำไมอีนางการง่าหมู่น่ะ ต่อกินใจหมู่นั่นเฮ็ดอีหยังอยู่บ่กินกับปืนได้ตัว
ปิ้งมื้อใดครับปู่
หือ เอาก็ปืนมื้ออยากนี่ล่ะเยี่ยม มื้อใดบ่อยากบ่กินคักๆเด้อเยี่ยม
ครับปู่
อยากกินปิ้งมื้ออื่นวันที่16
มื้อ ครับปู่
ทันบ่เนาะ 6 16ว่าหาเรื่องหาโมงแรงคือสิบ่ทันดอกเพราะว่ามันสิฉันตอนแรง
สันตอนเช้าที่ปู่ ครับ <laughs> ตอนเช้าแล้วปู่
คือสิมันตอนเช้าสิเที่ยงไปจังซั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่าให้มันเกิน4 โมงแลง คันเกิน4 โมงแลงเดี๋ยวพอบ่ฉันเดี๋ยวพอเทกินให้หมาหน่อยหมาก็บ่กินกบบัด ง่ายเนาะ เอาจังซี่อีนางเตียงกับปึ้ง อีนางเตียงกับปึ้งตัวนึง อีนางเตียงอีนางเลี้ยงอีนางแดง อีนางหัวหัวปึ้งกบบาดนี่โอ้ มาอุกมาอังน้ำหัวอีกละบาด บักราพ่อนี่กับปึ้ง
ครับ
แล้วก็ หำกับปึ้งอีนางปลาไผ่หมู่นั่นเด้อ
ครับผม
แตงโมยืมโอ้ยอะไรไปมันก็โคบเลยเด้อยืมเก้าสิบนั่น
ครับปู่
เดี๋ยวไปขึ้นยากหรอก
ครับ
พ่อสิเลือกกินดอกผู้ใดปิ้งบ่สุกก็ ควงเข้าปากแคบ เอาปิ้งซื้อแห้งๆให้ยืมเด้อ
ครับปู่
บ่มันเหือมๆเด้อเหือมกินบ่ได้เพราะมันบักม่วง
<laughs>
คันบักม่วงเหือมแซ่บแต่ว่ากบเหือมนี่ห้ามเด็ดขาด บัดนี้ผู้ใดสิตำปลาแดกให้เนาะบัด โอ้บ่ยากเขามีปลาแดกไม่คู่เนาะ ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวปลาแดกไม่คู่ตัวปลาแดกแซ่บ แล้วก็เอาชมพักมากินกับโอ้ยืมหิวเข่าแล้วลืมบัด ปิ้งกบฮ้อนๆมีแก้วบ่ยืมเบ้ยแล้วก็ ชมพัก แซ่บเป็นตะไน ผู้ใดบ่เคยกินกบอย่าเฝ้าตายเด้อลูกเด้อ อย่าโตอายุนะ เข้าใจยัง
ครับ
เพราะหนูเป็นคนไทยหนูกินไม่ได้หนูขี้เดียดบางท่านผู้ลางคนว่าหนูขี้เดียดหนังมัน ไม่ต้องขี้เดียดนะลูกนะลูกแหละไม่ได้ขี้เดียดกว่ากบนะเพราะว่ากบไม่ได้กินถั่วชื่อถั่วเรียนเหมือนหนูนะพ่อจะบอกหนูน่ะกินชูรูใช่ได้กินทั้งเหล้าทั้งเบียร์แต่กบไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์นะ กบกินขี้ดินแต่กินผัก แล้วเวลาเรากินเข้าไปจะเป็นสมุนไพรไหมยืม
เห็นครับ
มันเป็นอย่างนั้น เราต้องกินกบตายนะลูก อย่ากินกบเป็น เขาถือว่าเป็นเป่าได้กินกบตายเริ่ม
ครับ กบตาย
พ่อเว้าอยู่นี่นิมนต์มาเว้าหรือก็นิมนต์มาเว้านี่แหละก็กำลังเว้านี่ฟังได้หูก็ได้ กบตาย กบบ่มันกบเป็นพวกนี้สิไปกินกบเป็นเดี๋ยวนี้
ก็ได้ปิดแล้ว
บ่มันผีปอบผีห่าง ถึงมันจะปอบแต่ห่าละสิลงมากินนั่น
เปิดแล้ว
กบดิบน่ะ แต่ว่าขั้นกบตาย กินได้โอเคไหมกินได้
ครับปู
กบตายกินได้เด้อ
ครับ
แม่นบ่ บักดาว่าบ่กินกบตายบ่ย่ำกิน
ครับพ่อ
<laughs> ก็ต้องกินกบตายแม่นบ่กันเงา แต่คือการเงาเป็นเด็กคือ เด็กคือเพิ่งยังหนูมากินกบ หนูขี้เดียดพ่อแต่ถ้าเป็นผู้ชายหนูไม่ว่า แต่มันเป็นกบหนูขี้เดียดขี้เดียดว่าสั่นยืมคนเล็กป่วย
ฮะ อืม
ป่วยปางตายเริ่ม ไปหาหมอเป็นทุกโรคโรคไหนเขาว่าเป็นมันเป็นหมด ทั้งโรคซึมเศร้ามาเริ่มเป็นทุกอย่าง
ครับปู
กำลังสิใจมือตายแล้ว กำลังสิเอาเพลงไปเปิดเด้อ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 พ่อก็เรียกว่า อีนักกันเงาเคยกินต้มกบบ่ บ่เคยเจ้าค่ะ อยากตายบ่บ่ตายเจ้าค่ะ ขี้เดียดบ่ขี้เดียดเจ้าค่ะ ขี้เดียดกับตายเอาหยัง เอาขี้เดียดจ้า หนูจะกินร่องมือ เข้าตายเข้าคู่มือนี่ได้กินกบเยี่ยม
ครับ
นั่นเราจะดูถูกกบไป จะว่ากบเป็นขี้เดียด เข้าใจโอเค อีนางการเงาได้รอดตายย้อนกินกบเหมือนเยี่ยม อันนี้ยกประเด็นให้ฟังเนาะ
ครับ
กินกบตาย ว่าได้กินกบเป็น กบเป็นมือจะปอบจะหาละกินกบตายคนกินได้แล้วลูกเด้อ บ่เป็นหยัง วันนี้วันที่16 สิงหา 2568ที่หอปู่ฤาษียา970 970เมื่อนี้จุดประสงค์หยังที่ลูกหลานได้มาเนาะ คือมารำถวาย คารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างขึ้นมา จะเป็นท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวร พร้อมกับพระสังกัจจายปู่อนันตะพร้อมกับปู่ฤาษีพึ่งถวายหอ เก้าเกศคุณว่าท่านได้ขึ้นอยู่อีพอว่าท่าน หมดหลายเดี๋ยวอีพอถึงจะพัดเอาเฮือนมาว่าท่าน เฮือนคือว่าผ้าโศกผ้าหมานเยอะว่าท่าน ว่าใครเฮ็ดให้มันเป็นมันก็ได้หรือไรยิ่ง เฮ็ดว่าเป็นมันก็บ่ได้
เฮ็ดจั่งใดครับปู่
แต่เฮ็ดให้มันเป็นนี่ละยิ่งคือปืนกบให้มันสุกนั่นน่ะ
ครับ
อย่าปืนยึบปืนให้มันสุก ก็คือได้เนาะ ก็คือกินได้ ขั้นปืนพ่อเฮิมๆกินบ่ได้คือโยนเข้าปากแคมเลย
ลูกหลาน
เข้าใจ
ลูกหลานคือปึกขึ้นหนาแต่ปู่
แม่นปืนอีลืมแต่ว่าวิ่งก็ยังปืนจำบ่ได้จักคน
ครับ ครับ ความทุนมันบ่มีนี่แหละปู่ในปึก
ขึ้นมามือบ่
ครับ
ผู้ใดกับบ่มีขึ้นบ่
แม่นครับปู่
เอาไปคือเอาไปแดกไปกินไป เอามายืมคนขวดนึง ยืมบ่มีเงินบ่บ่มีขึ้นเอาไปแดกไปกินแจกฟรียืมแจกฟรี
ครับ ครับปู่
แตงโมมา เอาไปอีนั่งแตงโมนะ
ครับปู่
ว่าบ่มีเงินได้แจกปลาแดกเนาะก็อีนั่งไอ้หมดครอบครัวเรื่องกินปลาแดกไป หาปลากันไป หามกระทุกว่ะหาม แต่มีเงี้ยขอไข่คนละขวดถึงคนละขวดกับหัวกับมึงอ่ะ เยี่ยง
จ้า
ไป บ่มีบ่ หัว
จ้าปู
ไป แดง
จ้า
มาดามหัว
มาลำเลี้ยงต่อ
มาดามเวียง ผู้ใดอื่นเนาะเดี๋ยวคือก่อน ให้เจ้าพวกทุกๆดอกเดี๋ยวเฝ้าตัวรอผู้ใด
ไม่อาบเล่น
นั่งอ่ำกับมึงบ่
จ้าไม่อาบกับนี่
จอยมาบ่จอยพอ
จอยบ่มา
อู้ฝากไปให้เด็กเนี่ย ฝากไปนั่งจอย
มืออื่นแล้วก็มา
อันนี้บัดนี้ ให้นั่งปัทมามันบ่มันมือเรากินมือเจ้าปัดคู่
ว่าให้แม่ข้าหมาไงน้ำบ่ปู
ถ้ามันเนี่ยก็ฝากไป ซุ่มนี่หาเนี่ยกินไม่พอกินอยู่ เรียกกัน ผู้ใดอื่นเนาะผู้ใดถูกก็มูบนกันเด้อ
เด้อปู
ผู้ใดถูก
มีบาฟอนกับปู
เมื่ออีนั่งนี้พอพ่อเห็นถูกเอาไปสองขวด ก็จะกินโดนเอาไปอีนั่งนี้พ่อสองขวดไป
พ่อนิพาก็ว่าอยากได้ได้ปู
นั่งพอดีผ้ามันมืออยู่นี่แหละ
พ่อนิพามีอยู่มามีปูนั่งแดกปู
มันมาเฮ็ดผมอยู่แหม่ แม่นละ
บ่แม่นแล้วว่าตัวมีอยู่
อีนั่งแว่น่ะมันมืออยู่แหม่มันสวยคือมันบ่มือ
เอาบ่ปลาแดก เอาบ่ ปูถามว่าตัวบ่เอาจะนี่ตัวตอบแล้ว
เอาตัวปู
เก็บ
เอาไป
แอก็บ่มีเด้อ
ไปเบิกเอ็กก็ให้ผู้ไรอ่ะประเดี๋ยวก็ ทั่วงอกไปทางไหนล่ะทั่วงอก
ได้แล้วปลาแดกมาเอาปลาแดก
งอกงอก นี่แหละผู้ทุกข์ก็งู
ต้อมกับว่ามีได้ปู
บ่ใหายมันมีเกอยู่ ให้เจ๊ทั่วงอกนี่แหละ ไปทางไหนล่ะงอก
นี่พี่ปู
เอาโยนให้เด้อ งอกงอกรับเลยก็ได้เรื่องงอกอ้วน
สาธุปู
งอกได้แบบบาดเดียวมัน เดี๋ยวผู้ใดอีกเนาะคือก่อนเด้อ
ตัวจริงใจได้ปู
ต่อจริงใจนี่ ว่าให้คือกันว่าให้คือกันเดียวก็เป็น
ฝากไปสั่งเสริมนะปู
เดี๋ยวเด็ดไปปู
สั่งเฉยพอบาดเจ็บแค่ลูกน้องแห้งไหลมาอีกมาอีก มาอีกมาอีก ให้สั่งเฉยไป สั่งเฉยพอให้ได้หลาย
บ่ให้ลูกน้ำบ่
บ่ ให้กินมัน เดี๋ยวผู้ให้บ่ได้ว่าสิให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งแอปเปิ้ลคอยเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ลไปกับนางก๋วยเตี๋ยวไปนางก๋วยเตี๋ยวก็ให้มันทุกหลายมันก็สิตายเด้อ
สามาอยู่ได้ปู
ถ้าที่สาอยู่ไส ต้อยๆแห้งๆกินปลาแดกสิบ่ต้อยตื้มสิ อีนางชาลิสาไปมันเป็นสร้างเงินตัวน่ะ มันบ่มันสร้างปลาแดกตัวน่ะ เฮ็ดจังได๋อีโพบ่ซั่นเหมือนหรือยัง นักน้อยบ่ให้ดอก
พระบ่ให้ติปู
พระน่ะ
ครับ อ้างเทียบิณฑบาตบ่หมานก็บ่ได้สันติปู
ให้พระบัดนี้ อู้พระบ่ต้องเพื่อนเนื้อกินดอก จานก็อดเอาโลด เป็นพระเขาให้อดทนจานไปก็ต้องกินเข้มไปก็ค่อยกิน
แม่รัญญาเด็ดปู
นั่นยากมันกระทุก
มาเอาแม่แม่รัญญา
มันจมค่ะอีหยังก็อีนั่งเกี่ยวเกี่ยวว่อง
แม่แม่
มันกระทุก อันนี้คือการแจกเรื่องบ่ได้ขายเรื่อง
ครับ ครับปู
แจกให้คนบ่มีกิน พวกที่บ่มีเนาะ มีผ้าฟ้อนก็ได้แล้วเนาะ
แล้วคาบใหญ่เลยปูหุงข้าวขึ้นฮ้อนๆเทหัวมันเสียตัวเด้
มากคือหยัง
กระตาเลยปู
กระตาบ่ อันนี้เรื่องทุกหลายเอาไปเขาทุกหลายทุกหลาย พวกบ่มีอยู่มีกิน เหลือ3 ขวดบ่ อันนี้ยังกันเงา กันเงาไป อันนี้นักน้อยแล้วไปว่าสิบ่ให้ที่ตัว
อันนั้นว่าท่านใดได้ปู
บ่โอ้ยยังกูกมูได้บ่ได้บ่เป็นคนอ้อมโค่นเนาะ เป็นก้อนอ้อมโค่นทุกหลาย เยี่ยม
ครับ
พ่อตัวอันนี้
ตัวไหนครับ
พ่อตัวอีนั่งนางเราก็ไม่นั่งอันเป็นก้อนอ้อมโค่นมันบ่เยี่ยม คำโบราณโบราณว่าจะถึงน้องนั่งเถียงเนาะ ขี่บ่ออกไปฟ้อนอ้อมโพนเด้อ คำพอคำแม่พาเว้าเด้อบ่มันน่าเกลียดเด้อ
<laughs>
เคยได้ยินบ่ยืม
ได้ยินอยู่ครับ
ท้องไข่ คือบ่ออกทุกไปฟ้อนอ้อมโพนสามรอบออกโลดว่าซั่นว่า บัดที่นี่พ่อก็ได้เรียนกับคนเอาม่วงยืมเรียกมันบ่ออกหลายมายืม
ครับปู่ ครับ
ก็เรียกให้นางน้อยกับอีนางอันสองคนไปฟ้อนอ้อมโพนสามรอบไหม
อืม
งวดนี้ต้องออกยืม เมื่อจะขี่บ่ออกมันยังออกเนาะ
ครับ
อันนี้คือกลอุบายเข้าใจยัง
ครับ
แต่ว่าให้ความดีความชอบอีนั่งอันกับอีนั่ง นางน้อย เพราะว่ามันกล้าฟ้อนเมื่อพอตัวมันก็เฮ็ดแหม
ให้สองคนไปก่อนอ้อมพ้นสามรอบ
ฟ้อนออมโพนสามรอบสองคนน่ะ
ครับ
ให้ฟ้อนสองคนงวดแต่ว่างวดน่ะให้ฟ้อนเต็มโพน วันนี้เฮ็ดคือหัวเฮ็ดพวกยึกออกบัด งวดนี้เฮ็ดเอากลเอาม่วนฟ้อนแค่สองคนกับพ่อฟ้อนอมโพนเด้อ นี่แหละได้แค่นี้แหละขอมา ถามว่าแม่